รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าเช้าวันนี้เราอยู่ภายในอาคารประชาร่วมใจโรงพยาบาลราชพิพัฒน์แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานครค่ะพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารความคืบหน้าการก่อสร้างอาคารแห่งนี้และรับฟังเทศนาธรรมจากท่านพระพรหมวชิรคุณาธารเจ้าคณะรองรองสมเด็จพระราชาคณะเจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
พระเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธศาสนาทั้งหลาย ชมรายการคิดดีแลอยู่เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ท่านทั้งหลาย นี่ก็ไปเดือนเก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อีกสามเดือนก็จะสิ้นปีอีกแล้ว เพราะฉะนั้น เวลาเนี่ยเป็นของมีค่า อาจารย์พูดเสมอว่า เรามีเงินซื้อนาฬิการาคาแพงๆ ราคาหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้ ซื้อนาฬิการาคาแพงๆได้ แต่ไม่สามารถซื้อเวลากลับคืนมาได้ เพราะฉะนั้นเวลาเป็นของมีค่า ควรจะใช้เวลา ที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ให้มากขึ้นนั่นเอง ธรรมะในครั้งนี้ก็คือเจ้าอิทธิบาทสี่คือคุณเครื่องแห่งความสำเร็จ คุณเครื่องความสำเร็จของชีวิตที่เราเดินตามแนวชีวิตที่ถูกต้องนั้นก็คือบิฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสา จะทำในสุดแท้แต่ในเบื้องต้นต้องตั้งฉันทะก่อน ต้องมีความพอใจในสิ่งนั้น ว่าถูกต้อง ทำมาค้าขายที่ถูกต้อง หรือจะทำงานถูกต้องจะมีฉันทะ เมื่อฉันทะเกิดในข้อถึงแล้ววิริยะ คือความเพียร ก็จะได้เกิดขึ้น มีฉันทะวิริยะจิตตะก็จิตฝักใฝ่ ฝักใฝ่ที่จะทำสิ่งที่นั้นให้สำเร็จได้ที่บางสา ก็ตรึกตรองดูว่าที่ทำไปแล้วถูกหรือผิดผิดหรือถูก ก็จะได้ปรับปรุงแก้ไข เขาว่าเลยว่าฉันทะคือเอาคือว่าอิทธิบาทสี่ คือคือเครื่องแห่งความสำเร็จคือฉันทะจิตตวิมังสา ฉันทะคือความพอใจวิริยะคือความเพียร จิตตะก็ไปผิดหวักฝ่ายเวียงสาก็ปรึกตรองในสิ่งนั้นๆให้รอบคอบชอบทำแล้วก็ค่อยทำกันไป ท่านทั้งหลายอาคารการก่อสร้างประชาร่วมใจนะอาคารประชาร่วมใจ ที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานคร ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากท่านทั้งหลาย มากบางน้อยบางไกลบางทั้งไกลทั้งไกล แม้กระทั่งต่างประเทศก็ยังส่งจตุปัจจัยมาส่งเสริมสนับสนุนก็ขอ อนุโมทนาชื่นชมยินดีในบุญกุศลด้วย เราเป็นชาวพุทธ เป็นผู้เสียสละ เรียกว่าเป็นจาคะบริจาค เฉพาะอย่างยิ่งแล้วเป็นสาธารณสงเคราะห์เข้าใจเจพร เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านหามาโดยมาหามาด้วยความเหนื่อยยากลำบาก เมื่อจะทำอะไรจะทำบุญหรือจะบริจาคอะไรเนี่ยต้องเป็นบุญเป็นกุศลจริงๆ เมื่อเป็นบุญเป็นกุศลจริงๆแล้วมันก็เป็นบุญ ไม่ใช่ทำไปตะเปะตะปะเรียกว่าไร้สาระ นะก็ทำให้เงินที่หามาเนี่ยไม่เกิดประโยชน์แก่สังคมอะไรเลยเพราะฉะนั้น เงินทองหามาได้มาด้วยสติด้วยปัญญาแล้ว ก็เมื่อจะใช้ ก็ต้องใช้ด้วยสติปัญญาว่าเงินที่หาได้มาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ไหม อ่า หรือจะไปโทษไหม ไม่ใช่หามาแล้วมาไปโทษกับตัวเอง ก็ไม่เกิดประโยชน์ ฉะนั้นการจะจับจ่ายเงินที่หามาได้แสนยากแสนลำบากนั้น ต้องคิดหน้าคิดหลังคิดให้ดีคิดให้รอบคอบชอบธรรมว่า เราจะสละบริจาคไปแล้วเนี่ยเกิดประโยชน์ไหม ท่านพระเจ้าพูดเสมอว่าบ่อเกิดแห่งปัญญานี่คือสร้างโรงเรียน ช่วยเนาะช่วยอนุเคราะห์สงเคราะห์เยาวชนที่ยากไร้ ที่ต้องการการศึกษา สร้างโรงเรียนหรือจะมอบทุนแจกทุนก็แล้วแต่เรียกว่าเป็นการศึกษาสงเคราะห์ สาธารณสงเคราะห์ก็จะเดียวกันเช่นสร้างโรงพยาบาล ที่การเจ็บป่วยเนี่ยก็ต้องการความช่วยเหลือเพราะนั้นเราได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือคน ที่กำลังได้รับทุกข์ทรมานที่กำลังเจ็บอย่างป่วยนั้นเป็นบุญเป็นกุศลจริงๆท่านทั้งหลาย สรุปความแล้วว่า เงินทองที่หามาได้ด้วยความเหนื่อยยากลำบาก เมื่อใช้จะบริจาคหรือจะทำการกุศลใดๆก็ให้เป็นบุญเป็นกุศลจริงๆให้สมค่าราคาที่ได้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยสรุปความแล้วว่าเมตตาจิตเทความเมตตาอาคารประชาร่วมใจโรงพยาบาลราชพิพัฒน์แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานคร ยังรอเมตตาจิตใจทั้งหลายมีจิตศรัทธาภาษาทะติดต่อโดยตรงไปยังโรงพยาบาลราชพิพัฒน์หรือติดต่อมายังวัดศรีตุลาบริหารเป็นบุญกุศลจริงๆขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมสนับสนุนสมทบทุนสร้างอาคารแห่งนี้ สามารถติดต่อมาได้ที่มูลนิธิโรงพยาบาลราชพิพัฒน์แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานคร หรือตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้บนหน้าจอนะคะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ